สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้พาคุณมาที่ Sunday Plaza นะครับซอย 5 นะครับมาที่ร้านที่ชื่อว่ากระจกนะครับร้านนี้มีตู้ปลาเยอะแยะทีเดียวนะครับจะเอาแบบไหนล่ะครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมหรือแบบแฟนซีต่างๆนะครับเจ้าของร้านคือคุณอิสระนะครับภูลพิริยะเป็นเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเราจะให้คุณอิสระภูลพิริยะคนนี้นะครับช่วยสาธิตวิธีการทำตู้ปลาแบบง่ายๆและรับรองว่าคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆครับติดตามชมดูสิครับ
วันนี้เรามาต่อตู้ปลาเป็นแบบสี่เหลี่ยมง่ายๆนะคะ โดยใช้กระจกหนาสัก1 หุน หรือว่าประมาณ 3 มิลลิเมตรนะคะ เริ่มจากส่วนล่างหรือที่เรียกกันว่าแผ่นท้องก่อน ก็กว้างยาวก็ประมาณ 10 คูณ 20 นิ้วละค่ะ ใช้ไม้ชิ้นเล็กๆ ตอกตะปูดักเอาไว้ 3 ด้าน เพื่อที่จะกันกระจกเลื่อนนะคะ ทากาวด้านหน้ากับด้านข้าง กาวที่ใช้สำหรับตู้ปลาเนี่ยค่ะ เรียกกันว่ากาวซิลิโคน ซึ่งก็หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตู้ปลาทั่วไปเลยนะคะ นำกระจกขนาด 12 คูณ 20 นิ้ว ติดเป็นด้านหน้า และอีกแผ่นนะคะก็ขนาด 9 คูณ 12 นิ้วเป็นด้านข้างค่ะ ติดประกบกันเป็นรูปตัว L โดยใช้เทปใสนี่ยึดเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ติดอีก2ด้านที่เหลือ เมื่อประกอบเป็นตู้เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้พลาสติกบาง ตัดเป็นเส้นกว้างสัก1 นิ้ว ติดรอบทั้งฐานล่างแล้วก็ขอบบน ใช้ใบมีดตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดให้ใสด้วยแอลกอฮอล์ทินเนอร์ หรือว่าน้ำมันซักแห้ง ทิ้งเอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็นำมาจัดตกแต่ง ก็พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วล่ะค่ะ
เท่านั้นเองใช่ไหมครับ คุณก็ทำตู้ปลาเองได้แล้ว แล้วก็ทำได้ง่ายๆด้วยใช่ไหมครับ เพียงแต่คุณไปร้านกระจกนะครับ แล้วก็สั่งกระจกมาตามขนาดกว้างยาวที่คุณต้องการเสร็จ ก็นำกลับบ้านแล้วก็ทำเป็นตู้ปลา เท่านั้นเองก็เสร็จแล้ว แล้วก็ภูมิใจด้วยประหยัดสตางค์ด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับติดตามชมเพื่อนคู่คิดอีกนะครับ เราจะเสนอวิธีการตกแต่งตู้ปลาให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นครับ